ย่างมาใส่บาตรที่นี่ใส่แยกเพิ่นก็ใส่บาตร
โอ้ยจำกับยายสามไปรับยายสามมาพ่อผมอ๋อมาใส่
เออเพิ่นก็มา
เพิ่นซื้อถือว่า
จ้า
เพิ่นซื้อ
อาหารมาออกไปเนี่ย
นี่ดิ
วิ่งมาเรื่อยๆหลังสุดท้ายอ่ะ หลังสุดท้ายก่อนถึงก่อน เออเดี๋ยวแสลมโทรถามระบายก่อน
นักกิริยาติปิยะสังฆนังกริกติกนังสัพพยะสังฆนัง เชิญนะวันนี้วันนี้วัน กระหึ่มช่วง
เออในนี่นี่ดิ เออ ไปอยู่วัดอยู่
ตอตะเคียนนี่ไปได้มาจากไสครับ
อ๋อได้มาจากหน้าจ้ะ
อ๋อ
เพิ่น มาเข้าฝันแม่โคมาลอกคลอง เพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน นางหนึ่งเพิ่นอยากไปอยู่วัด ไปอยู่วัดบรรพต
อืม
สองนางนี่เพิ่นมาอยู่น้ำมาขออยู่บ้าน ก็เลยว่า เอ่อ พระอาจารย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมาขอ ขอก็เลยว่าเอาไปไปอยู่วัดก็ไป บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเข้าฝันลุงผู้เพิ่นอันนี้นะเออ ลุงเพิ่นก็เลยโทรมาก็เลยว่าอ่าเพิ่นอาจารย์เพิ่นมาขอก็ให้
ฝันว่านาลานี่ไปหา ไปหาดีใจ ก็เลยมาถามนาลาว่านาลามีเอ เจ้าเป็นหยังวอเลยถามใจอย่างเงี้ยก็เลยมีมีพระอาจารย์นี่มาขอ วันวันที่จะไปไปบอกนั่นนะ
เออเพิ่นเพิ่นขอตอนเช้า
ขอตอนเช้า
เออ
เออ
ตอนแรกมาเพิ่นก็ไปหาลุง
ตอน ตอนตอนเย็นนะมาหาฉัน
เออ
อืม
ในครอบครองพระราชฐาน อันนี้มันที่ฮัดทับบ้านตัวนี้ ทับ
เอาเลยเอากันได้เลย
เดินเดินไปหน่อย เดินไปหน่อย
ไอ้ก็ถูกหวยได้หลาย ก็จะได้มาเฮ็ดห้องให้อยู่
จะแหลมไปใส่
ก็บอก
จะออกตรงฟ้ามนาเขาอ่ะ
เอาสิติติ
เพราะว่าหลายมือมันบ่มี
ดีก็ดีจบจะเปิดเขาไม่แก้ว สาธุ
จะทางน้ำ
ชุสรยนาทิสรยติโตติติยังเชยเตโตยะทิสรยะนะมนังอันติโยติกราชิติปิติยะติกรังติโยติกโรชิจโสโยโสโยมงหาลายติกรังชิยติทิปิยะสนังติโตปินะโมพุทธยะอาติติยะติกรังหาลายนังอันติโยติกรัง
ที่ถวายแล้ว
รับบุญนำกัน
ติกรายนะติโตตินะโมพุทธยะอาติติปิปิโสนะโมพุทธยะปิยติกรังอายติกรติตุติกิยติกรัง ติกิยติกราชห้าเก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้ามันมันลบเลขมันจะเป็นอย่างนี้
รัฐบาลสามใบไป
ถ้าเพิ่นให้เฮาก็จะเต็งหลา
แดดมันสะท้อนแดดมันสะท้อนเก้ากับหกตัวเดียวกัน เออมันมันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เราจะดึงอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
หนึ่งมีสองมีห้า ในเลขหนึ่งในเลขสองในเลขห้า
แม่นว่าแม่น
ว่าให้เบิดกับ
ให้เบิดให้ไปเบิดนั่นล่ะ บ่ไว้ดอกไปอยู่วัดอยู่ว่า
ไหน รากรากแก่น รากฐาน
ซื้อมา
หนึ่งเนี่ยห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
อยู่ที่บ้านเราเห็นเมื่อกี้เป็นห้าหนึ่งสองห้า
มาอยู่วัดอยู่ว่า เปิดหูเปิดตาทาแป้งหอมๆมาครับมาคูนให้อาจารย์เพิ่น
ให้ให้ถือก่อนที่ลา
ถ้าลิปสติก
ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภก่อนนะจ๊ะนี่ออกพรรษา
กินหน่อยๆให้รวย
ให้เขาจำศีลให้เขาจำศีล เครื่องสำอางแป้งลิปสติกน้ำยาทาเล็บ
กินดุกินดุหลายล่ะ
ตัว จำศีล
เขียนป่ะ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้ากินอดกินอยากมาอยู่
ถ้าทั้งทั้งเจ้าของถ้าทั้ง
นี่ล่ะนี่นี่บ่นี่ เดี๋ยวสิใบมา
เนี่ยเลขไทย
ไม่ใช่คนไทย
เลขแปดเนี่ยเลขแปดไทย
โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองสิได้มาเฮ็ดหลังคาให้
สีแดง แล้วก็ไอ้ ยาทาเล็บสีแดงกับ ชุดสีเขียวนี่กัน
ท่านไผเนาะว่านี่
ที่สำคัญ
ซื้อวัดอยู่เด้ล่ะ
เออคือวัด
ไปออกมาอยู่หั่น
บ่สองโลบ่เหมาะมานี่